คุณวิชุดาไตรธรรมผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กรและ ซี เอส อาร์ พร้อมผู้บริหารพนักงานบริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชน จัดโครงการพลังบุญ เก้า เดือน เก้า เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ ห้า ด้วยการพาผู้ถือหุ้นและกัลยาณมิตร ทำบุญไหว้พระ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดชนะสงคราม ราชวรมหาวิหาร ซึ่งเป็นวันมงคลมหาอุด พร้อมกันนี้ยังได้ร่วมกันถวายภัตตาหารเพล รวมทั้งจตุปัจจัยไทยธรรม แด่พระภิกษุสงฆ์ และห่มผ้าพระประธาน พระพุทธนรสีห์ ตรีโลกเชษฐ์ มเหทิศักดิ์ ปูชนียชยันตะโคดม บรมศาสดา อนาวรยาน หลวงพ่อปู่ พร้อมทั้งพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดกว่า เก้าสิบห้า องค์ โดยมีพระราชวิมล กิต กิติวโสมาเป็นประธานเจริญพระพุทธมนต์ ณ วัดชนะสงครามราชวรมหาวิหาร